สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถกระบะนะครับสี่ประตูนะครับรถยุคเก้าสิบนะ ที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ เจ้าของอายุเยอะแล้วนะ ก็คือขับไม่ไหวแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ตัวนี้เป็นเครื่องมีหัวเผาด้วยนะครับ ต้องเผาหัวตอนเช้าก่อนนะ แล้วค่อยสตาร์ทนะครับ ดูสภาพสีตัวรถนะ ก็สีนี้คือควรที่จะต้องทำใหม่นะครับ สีไม่สวยนะ ส่วนมากเจ้าของก็จะจอดเอาไว้หน้าบ้านนะครับ นะ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีหกเก้านะ ภาษีหกเก้ายังไม่ขาด ระบบแอร์เย็นปกตินะครับ คันนี้นี่ดูช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างนี้ขัดสีสวยนะ ไม่มีดาไม่มีผุนะครับไม่ควัน
เราลองแล้วแอร์เปิด
ตัวตัวนี้มี power ด้วย
อ่ะใช่
ตัวนี้
พวงมาลัย power เบรกเบรกลมอ่ะ
อันนี้ โอ้ น้ำไม่ดัน
ฮะ
น้ำไม่ดัน ปกติ
นะปกติ
โอ
ไอ้ตัวตัวตูดมันผมเพิ่งเปลี่ยน
้
ที่ของเองก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ตัวนี้ต้องเราน้ำก็ต้องระวังอ่ะน้ำกับน้ำมันเครื่องต้อง
อ๋อ ครับ
คอยดู
ครับ
โอ้ยเครื่องอีกนานทน
ใช่
เครื่องนี้โคตรทนเลย
เครื่องเงียบอยู่นะ
ทนตอนผมเอามาใหม่จากญาติผมเหยียบร้อยยี่ร้อยสามตอนนี้ผมไม่กล้าเหยียบแล้ว
อายุเยอะแล้วเนอะ
เพราะว่าอายุมันมากแล้วกลัวลูกหลงลูกยาง
อ๋อ แล้วก็เข้ามาดูภายในนะครับ เบาะเนี่ยคือเจ้าของเขาเปลี่ยนมาแล้วนะ เขาเปลี่ยนหมดเลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านล่างนะครับ หมดไปเจ็ดพันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มทะเบียนของรถคันนี้นะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นั่นเลย ก็สามารถมาลองขับได้นะ ถ้าสนใจนะครับ เกอะไรที่ขึ้นครบนะ เกไมล์ เกวัดรอบ เกน้ำมัน เกความร้อนที่ขึ้นครบเลยนะฮะ ระบบเกียร์แน่นนะฮะ ผมลองเข้าดูแล้วอะไรแล้วนะ ใช้ได้นะครับ ระบบเบรก ระบบอะไรนี่ใช้ได้นะ โดยเฉพาะแอร์นี้เย็นเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ ดูเบาะ เบาะทางด้านหน้าด้านล่างนี้คือ สวยมากนะ ภายในนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับรถยุคเก้าสิบนะ เบาะเปลี่ยนมาใหม่ เจ็ดพัน บาทเนี่ยครับ นั่นนั่นคือเจ้าของนะอายุเขาเยอะแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ มาลองขับได้นะอยู่ที่ตัวเมืองสุพรรณนะครับ ก็เดี๋ยวราคาผมทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ นี่คอนโซลด้านหน้านะสภาพก็ถือว่าสวยอยู่เลยนะฮะ ถือว่าเจ้าของเขาก็ดูแลดีอยู่เลยนะฮะตรงนี้ นะครับดูอันนี้มาดูด้านขวาของคนขับมั้งนะครับนี่ฮะแต่สีไม่สวยนะ ฟิล์มอะไรนี้เขาก็ติดมาแล้วนะครับ ที่เขาบอกไว้หมดเกือบหมื่นนะครับทำเบาะทำฟิล์มด้วย ใครที่ชอบก็ สามารถมาดูรถได้นะมาลองขับได้ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ